แกะดูข้างในกัน ซึ่งเมื่อเช้าว่าแกะดูไปแล้วรอบแล้วแหละซึ่งเอาจริงๆคือเป็นสแตนดี้ วงน้องบ้าน พวกน้องบาสนั่นเองทุกคน ตื่นเต้นนะไม่มีอะไรแล้วแต่เขาห่อมาอย่างดีมากเลยนะจริงๆ อุ้ยฉันได้ใครนี่ อุ้ย เอาจริงๆได้รูปน้องทุกคนเลยเดี๋ยวเรามาดูรูปการ์ดก่อน เราได้ใครบ้าง โอ้ย ดูดี เห็นไหม ว้าว น่ารักอ่ะ อ่าผมน่ารักมาก อืมรอยยิ้ม มาคีทุกคน น่ารักอีกแล้ว อืม อันนี้ก็น่ารัก หัวจริงๆคือได้ลูกครบทุกคนเลยอ่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็น่ารัก นี่ดู นี่เมนของไนท์นั่นเองขุนพล น่ารักมากเห็นไหม นี่เลยคนน่ารักอ่ะ จิวสู จิวสูน่ารักมากนี่เห็นไหม นี่ โอ้ยอันนี้เป็นน้องแบบ น้องแมวที่อ้อน น่ารักโอ้ยอันนี้ไทย นี่ น่ารักมาก แล้วคนสุดท้าย เฮ้ยแต่จำชื่อไม่ได้แต่น่ารักมากเลยอ่ะ อือหือ สิบสองรูปถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับ สายอย่างเราเนาะที่เราเป็น เอ่อ เรียกว่า แฟนคลับติ่งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวต้องหาการ์ดเก็บก่อน จริงๆก็คือมันน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูสแตนดี้กันบ้างดีกว่า ว่าจะน่ารักสักแค่ไหน ทุกคนมาดูดิ อุ้ยแต่ห่อมาอย่างดีแบบดีมากเลยอะแบบ น่ารักมากห่อแบบกันกระแทกแบบ ตัวแตกมากๆเลย อันนี้จะเป็นสแตนดี้เดี๋ยวต้องหา ที่เก็บน่ารักน่ารัก อันนี้ใครคนแรก ทุกคนดู เดี๋ยวจะถ่าย อืมแต่ แต่อันนี้เขามีฐานอะไรให้ด้วยนะ อืม ดูสิ จำชื่อน้องๆไม่ได้ทุกคนหรอก ซึ่งจำได้ละล่ะคนนี้ ทีมเบอร์สู้ น่ารักมากอ่ะทีนี้ มาคิดใช่ไหมเนี่ย นี่ทุกคน ขุนพล เอาจริงแบบมาดีมากเลยอะน่ารัก น่ารักทุกคนเลยอะ เดี๋ยวไว้ในจะมาถ่ายแล้วก็ถ่ายให้ดู ว่าไหนเอาน้องๆโชว์ไว้ไหนนะจ๊ะ นี่ทุกคนดู น่ารักมากนี่ เดี๋ยวจะปัก เออไม่ปักดีกว่านะจะบอกว่าร้านไหนที่ในสั่งน้องๆมานะเสื้อสิบครบสิบสองคนเลยอะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ซึ่งในเป็นเมนนี่ขุนพลนั่นเอง เห็นไหมเดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอแบบ น่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ดูว่านายเอา น้องๆพวกนี้ไปไว้ไหนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกัน บ๊ายบาย นี่เลยจ้าทุกคนร้านที่นายสั่งนะจ๊ะ ก็อย่าลืมเข้าไป กดนี้ได้เลยชื่อตามนี้เลยจ้ะแล้วก็ไปที่หน้าตะกร้าของร้านเขานะจ๊ะราคาก็จะเริ่มตั้งแต่หกสิบเก้าบาทมีแบบครึ่งตัว นี่เลยน่ารักมากแต่ละคนแบบ เอาจริงๆคือใครเป็นเมนคนไหนก็สั่งซื้อได้หรือว่าจะสิบสองคนเลยก็ได้แล้วก็มีแบบ อ่ามีโปรด้วยนะส่งฟรีด้วยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็นี่เลยมีรายการให้เยอะมากมีแบบเก้าอี้ด้วยแบบ น่ารักมากอ่ะนายเป็นคนที่แบบ เออชอบสแตนดี้น้องๆพวกนี้น่ารักด้วยทีมสูตร ดูดีไทยน่ารักแบบวงก็มีอ่ะแบบ น่ารักมากนี่แบบยืนก็น่ารักเหมือนกันทุกคน เอาดีๆซึ่งเราไม่ซื้อไม่ได้เราต้องแบบ ชื่นชมผลงานน้องเขาอยู่แล้วซึ่งในเป็นเมนขุนพลนั่นเองจ้าก็เลย ข้างรักขุนพลมากนะจ๊ะอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะ
ตั้งแต่เข้าวงการติ่ง
น้องสิบสองคนน่ารักมากทุกคน
ผู้ชายในชีวิตจริงก็ไม่มีใครหล่ออีกเลย
ก็ลงไปแล้ว
Now I wanna do it up, so bad. Party it up, so bad. Spend it up, so bad. So the whole world knows my love for you is so bad. My heart is so bad. My love is so bad. For you, for you. Now girls, a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven.
อุ้ยระเบิดเลยนะนี่ว้าว
When she